สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกุ้งชานมคนนนท์วันนี้จะมากินข้าวที่ร้านนี้ครับ ดูป้ายร้านกระจอกมากเลยครับทำจากฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาโฆษณาตามข้างถนนเอามาเขียนป้ายโฆษณาร้านนะครับดู กระจอกกระจอกมากแล้วดูร้านอยู่ข้างในนู้นครับ บรรยากาศร้านเป็นยังไงแล้วผมจะพาไปดูครับข้าวขายจานละ25 บาทครับน้ำแก้วละ15ครับไปดูครับมันดียังไงครับคนเข้ามากันเยอะแยะเลยครับไป
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจัดทำวิดีโอชุดนี้
สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมมาที่ถนนราชพฤกษ์ครับบริเวณนั่นอยู่แถวตรงข้ามไอ้นี่ครับ ตรงข้ามไอ้นี่ครับวิ่งมาจากตลิ่งชันสน.ตลิ่งชันวิ่งเส้นราชพฤกษ์ หรือเส้นอะไรวะเส้นอะไรนะที่มีโตโยต้าบัสด้วยจากสน.ตลิ่งชันขึ้นสะพานกลับรถมาเราจะไม่เห็นไอ้ป้ายโฆษณาอย่างเงี้ยนะ นี่ป้ายโฆษณาร้านทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาโฆษณาตามข้างถนนน่ะไปเก็บมาเขียนชื่อร้านเขียนเมนูร้านแล้วก็ร้านอยู่ข้างในนู้น ในนู้น ไปดูครับร้านเขาเด่นดังยังไงครับไป
ใครที่สนใจจะมานะครับก็เดินทางมาทางด้านสน.ตลิ่งชันนะครับด้านหน้าสน.ตลิ่งชันก็จะมีสะพานข้ามทางเลี้ยวขวามานะครับตรงแถวๆหน้าสน.ตลิ่งชันจะมีสะพานคุณขึ้นสะพานนี้มาเลยครับแล้วก็ผ่านโตโยต้าบัสข้ามคลองมหาสวัสดิ์มาครับ แล้วก็หลังจากข้ามคลองก็ชิดซ้ายนะครับแล้วก็จะมาผ่านไอ้ร้าน วัสดุ เครื่องประปาเนี่ยครับเนี่ยมันอยู่ข้างๆกันกับไอ้ป้ายโฆษณาแผ่นใหญ่อันเนี้ยนะ มาถึงป้ายโฆษณาแผ่นใหญ่นี่ก็ หาที่จอดแถวนี้เลยครับเนี่ยป้ายโฆษณาอันใหญ่ นี่ถ้าแถวนี้ก็จะเห็นป้ายโฆษณา จากการโฆษณาข้างทางเนี่ยเอามาเขียนชื่อเมนูด้วยปากกาเมจิกธรรมดาเบเบเลยเนี่ย นะครับ ดูบรรยากาศภายนอกนี่ว่า ร้านอาหารเรียกว่าไม่ได้ดูอรรถรสถึงความเชิญชวนน่าเข้าสักเท่าไหร่เลยครับแต่ไปดูข้างในมันสุดยอดจริงๆครับ ทำได้แปลกหูแปลกตาดีครับไปเข้าไปดู อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับผมขออนุญาตเป็นการพากย์สดเนื่องมาจากว่าเขาเปิดเพลงเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นโซนครัวเราจะเห็นโซนครัวเขาเลยล่ะ เรียกว่ามันเป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งกึ่งคลาสสิกกึ่ง บ้านนอกกึ่ง ทันสมัยก็บอกไม่ถูกอ่ะมันหาคอนเซปต์ไม่เจอว่ามันประมาณไหน น้ำส้มนี่ก็เมนูนี้ก็แปลกนะครับน้ำส้มนี่ตักเองด้วยนะ แก้วหนึ่ง15 บาทตักได้4ช้อนอันนี้เป็นเมนูของเขาครับเราไปหยิบเมนูมา อยากได้กินอะไรไปหยิบมาแล้วเราก็เอามีดินสอแถวนี้เนี่ยดินสอเขียนชื่อเราใส่ลงไปในเมนูและเอาเมนูเนี่ยมาวางตามตะกร้าเดี๋ยว พ่อครัวแม่ครัวเขาจะมาหยิบไปประกอบอาหาร เมื่อเสร็จเมื่อไหร่เขาก็จะเรียกเราครับเขาไม่ได้เรียกตามเมนูนะเขาเรียกตามชื่อของคนสั่งได้ยินชื่อใครก็มาเอาอันนี้จุดคืนจานนี่คือจานเขานะ นี่ดูบรรยากาศร้าน มันดูแบบ โรงนามันดูเหมือนเล้าไก่ <laughs> มันดูไม่ได้อรรถรสของร้านอาหารเนี่ย แปลกๆหูแปลกตาครัวก็แบบเล็กๆยาวๆกระทัดรัดอันนี้เขาหยอดทุกจานเนี่ยไอเนี่ยน่าสำคัญมันคือน้ำมันงาเขาหยอดทุกจานหยอดทุกจานมันหยอดแล้วอร่อยไหมไอ้น้ำมันงาเนี่ย นี่มันสวยไหม เวลาโดนแสงนี่ถ่ายภาพมาสวยมากร้านปิดถึงทุ่มหนึ่งนะ ปิดถึงทุ่มหนึ่ง ใครสนใจมาต้องมาก่อน 6:30นะครับนี่ทุ่มนี่ป้ายเมนูครับทำได้ขี้เหร่แล้วดูกำแพงเอาไม้ก็ว่าขัดแตกก็ไม่เชิงมันดูเหมือนสุ่มๆยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยแต่มันดูเท่ไปอย่างเวลาได้รับแสงสะท้อนมันดูแบบดีอะเก้าอี้ก็แบบ โกโลโกโสอะ โต๊ะเนี่ยเปิดผ้ามาก็โกโลโกโสอะแต่มันพอมันเป็นภาพรวมออกมาแล้วเนี่ยมันดูแบบดูดีอันนี้ครัว มันดูดีอะคือมันดูไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะ น่ากินน่ารับประทานยังไงไม่รู้ แต่อาหารรสชาติพิเศษมากรสชาติดีมากนี่เห็นไหม แม่ค้าจะเรียกชื่อคนสั่ง เขาจะมีเมนู ให้เราเป็นเมนูละ1ใบเมนูละ1ใบเราหยิบเมนูที่เราอยากกินมาเขียนชื่อใส่ไปแม่ค้าหยิบใบเมนูเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในตรงอาหารนั่นแหละ เดี๋ยวดูต่อไปเขาก็ห่อแบบ ลูกทุ่งเลยอ่ะห่อแบบลูกทุ่งไม่ได้ดูความเป็น ร้านอาหาร ระดับ5ดวง5ดาวเลยอ่ะแต่รสชาติอาหารแม่ง5ดาวอ่ะรสชาติ5ดาว แต่ ไอ้วิธีการหรือว่าไอ้ลักษณะวิธีการจัดเรียงอาหารหรือว่ามันดูเหมือนลูกทุ่งมากเลย ได้อรรถรสเนอะแม่ค้าคนนี้โวยวายมาก โวยวายมาก <laughs> เรียกใช้เรียกสั่งนู่นนี่นั่น แกแบบ โวยวายอ่ะ <laughs> โวยวาย ใครที่ชอบร้านอาหารสไตล์ที่อยากจะให้พ่อค้าแม่ค้ามาดูแลผมก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะถ้าอยากจะมาชิมบรรยากาศความแปลกอรรถรสที่ไม่เหมือนร้านอาหารอื่นๆนะครับสุดยอดครับที่นี่ครับมาได้อรรถรสใหม่นี่แฟนผมกำลังตักน้ำเลยครับ
กุ้งครับ กุ้งครับ
ตักน้ำ
ของ
ได้แล้วผมได้
กุ้งเดียวกันไหมเนี่ยมีสองกุ้งปะ อันนี้กุ้งผมแน่อ่ะ
กุ้งเอาพริกน้ำปลาไปยังลูกอ่ะค่ะ
มาแล้ว ยังไม่ครบ
น้องกุ้งมาดูแลตัวเองว่ะ
อืม
อันนี้
น้ำจิ้ม
ก่อนเดี๋ยวพี่เอานี่ก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำมันงาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อ่ะ
น้ำมันงา คืออะไร
ค่ะอันนี้ไม่กลัวมันไม่สุก
อืม
น้องแก้วค่ะแก้ว
ปึ๊บ อาหารที่นี่ค่อนข้างจะรสจัดนะ แต่พริกอ่ะ ถ้ากินเนี่ยได้กินทั้งคั่วเลยนะทั้งคั่วพริกอ่ะ ส่วนใหญ่จะ เหมือนเขาตำพริกแบบ เอาคั่วมันมาด้วยอ่ะ เนี่ย นะอยู่ในจอว่า <laughs> คั่ว ทำแบบสไตล์บ้านๆ เขาบอกไม่ใส่ผงชูรสนะแต่รสชาติจัดมาก ไม่น่าเชื่อว่ารสชาติจะจัดได้แบบไม่ใส่ผงชูรส อร่อย ใช้ได้ใช้ได้ครับ
เป็น
ไม่ต้องบรรยายเลยฉันพูดเอง
การกิน
<laughs>
การกิน ไปหก ห้าห้าถาด
อะไรครับนี่คือ จานหรือภาชนะที่เขาใช้ ให้ลูกค้านะแล้วมีกระดาษรอง ร้านนี้ขี้เกียจล้างจานนะครับแล้วก็มีช้อน นี่ การสั่งอาหารเขา เมนูอาหารเขา จะใส่มากับจานข้าว คือเมนูเขาจะมีใบละ1รายการเท่านั้นนะเราต้องการกินอะไรเราไปหยิบมันมาแล้วเราก็เขียนชื่อของเราใส่ลงไปในเมนูเนี้ยนะ แล้วก็เอาเนี่ยไปให้เขาพอเขาทำเสร็จเราก็จะเอาใบเมนูเนี่ยเอาใส่มาในอาหารแล้วเราก็ไปดูว่าเมนูจานไหนเนี่ยเป็นของเราชื่อเราอ่ะเราก็หยิบของเรามาเอามานั่งทานเสร็จนะเราก็ต้องรวบรวมของพวกเนี้ย เอาไปให้เขาดูว่าเรากินไปเท่าไหร่เพื่อจะได้จ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์กัน
พักก่อนใช่ป่ะคะ
ไม่ต้องพักถ่ายยาวเลย ถึงก็ได้มาให้นะ ไม่ได้สินะสับเลย ก็
ไปจ่ายตังค์
1 2 3 4 5ตรงนู้นนะ โอเค นี่คือตรงนี้เหรอ
เอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นแหละครับใช่
แล้วเราก็ มาจ่ายตังค์ เมื่อกี้เราคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่นะ
215 บาท
215 บาทนี่คือที่จ่ายตังค์เขานะครับเราต้องมาจ่ายตังค์เนี้ย215 บาท 215 บาท แม่ค้าบอกให้เราดูแลตัวเอง มีเออด้วย นี่ครับชำระตังค์ ใครมาร้านนี้แล้วอยากให้เขาดูแลไม่มาก็ไม่มาเขาด่าให้ด้วยนะร้านเนี้ย โอเคขอบคุณมากครับป้า ไปก๊อฟ
อ่ะก็ขายเอาเอง
ประตูเขาก็จะพังแหละไม่พังแหละบานอย่างใหญ่อ่ะดูดิ สูงปื๊ดประตู ฝนก็ตก นี่บรรยากาศ หน้าร้าน วู้ ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกุ้งชานมคนนนท์วันนี้จะมากินข้าวที่ร้านนี้ครับดูป้ายร้านกระจอกมากเลยครับทำจากฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาโฆษณาตามข้างถนนเอามาเขียนป้ายโฆษณาร้านนะครับดู กระจอกกระจอกมากแล้วดูร้านอยู่ข้างในนู้นครับ บรรยากาศร้านเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับข้าวขายจานละ25 บาทครับน้ำแก้วละ15ครับไปดูครับมันดียังไงครับคนเข้ามากันเยอะแยะเลยครับไป